เมื่อตะกี้ก่อนไปงมหอยครับ ได้เจอปลาช่อนขึ้น ยิงครับ ยิงไม่โดน ครับ เราก็ยิงไม่โดนแล้วก็ไปหาหอยต่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
มื้อนี้ พามางมบักหอย ไปตำบักหุ่งครับมื้อนี้ กินตำบักหุ่งกับต้มบักหอย ตอนเที่ยงครับ มาครับเดี๋ยวไปงมบักหอยไป
ครับผมไป
ไม่โดน
เมื่อตะกี้ก่อนไปงมหอยครับ ได้เจอปลาช่อนขึ้น ยิงครับ ยิงไม่โดน ครับ เราก็ยิงไม่โดนแล้วก็ไปหาหอยต่อ
ไปครับ ไปหาหอยกันครับ ครับไปหาหอยก้างงมหอยไปต้มเที่ยงครับไป มาครับ เดี๋ยวเบิ่ง ไล่ละพี่ครับพี่ครับใกล้ๆครับ ไอ้ปลาพร้อมตัวนึงเดี๋ยวไปปิ้งเที่ยงพอดีเลยครับเนี่ย ใส่เบ็ดได้นี่ครับ ครับสวัสดีครับมา
ครับสวัสดีครับ
ผม เสียกินข้าวเที่ยงอ่ะต้มหมกหอยเนี่ย
นะครับ
สุกแล้ว ไอ้เครื่องนี่ก็เตรียมมาแตะบ้าน นี่ครับ เตรียมเครื่องมาแตะบ้านนี่ ให้แม่บ้านเพิ่นตำให้ กับบักฮุงนี่ครับนี่มาคลุกใส่กันเลยบัด ในเวลา บ่ายโมงแล้วครับตอนนี้ก็เลย โอ้ยลืมปลาครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับพี่ นี่ครับ ได้ปลาเค็งตัวเดียวเลยเนี่ย วันวันหมานอยู่เดี๋ยวจังไปยามไม่อีกรอบนึงครับมากินกับปลามันก่อน นี่ครับเป็นปลาเค็งตัวนึง
ส้มตำเขย่า
อ่ะเอาไหมเอาเดี๋ยวสนี้พี่อ่า เด้อ เนี่ยพักกับเตรียมมาบ้านหมดแล้วแม่บ้านมันเตรียมมาให้ครับพักกันเลย
โอเคนะ
แกงเห็ดปวก นี่ครับแม่มันส่งมาให้ตาบ้านนี่ มาเรียบร้อย นัวเอาไงบ้าน เป็นจังไดนะ
ช่องใหม่ของเราสองคนนะครับเป็นช่องกินในป่า
นี่ปลา ปลาเค็งมันหยาบเลยนี่ครับนี่ มาครับเริ่มมามา
มาครับมาไม่รอละ
ไม่รอแล้วหิวแห้งแล้วครับ เป็นไงพี่เป็นไง
อือหืออร่อย
มันนั่งมัน หอยหอย อืม ขับปุ่นน้ำแบบ จักถือผู้เบ็ดพี่น้องเอ้ย อืมผักยังไงผักขาบ่เนี่ย
ก็อมก็อม
ผักขาผักขาผักขา ผักขาครับ
เรามันได้แล้ว สักสองสามตัวนี่กำลังดีนะ
ว่ามาสอบมาขั้นหนึ่งเลยพี่
เอาไหม
อืมเนี่ย ของสอบมันตะบันด้วยขั้นหนึ่งอยู่
ฝากติดตามช่องกินในป่าของเราด้วยนะครับ
ปลากันหน่อยครับ
เนื้อมันดีว่ะ
ให้เดี๋ยวไปเก่งกันเลย โอเคเฮ้เฮ้เฮ้
หวานเจี๊ยบเลย เห็ด
กาดครับประกันเห็นบ่
อืม
กินขึ้นดังเห็นได้พี่น้องเอ้ย
ดูครับฝนก็ตก
ต่างทุ่งหน้าเลยพี่น้องเอ้ย ไม่ครับ อร่อยมากตอนนี้ อร่อยมากตัวนี้ ไม่ใช่อร่อยไม่ใช่อร่อยธรรมดานะ ไม่ใช่อร่อยทับไม่ ว้าวแล้วพี่น้องเอ้ย เสียแพงครับ ว้าวไม่ได้แล้ว มามาครับมามา มากินน้ำกันครับ เบื้องเราครับบรรยากาศปุ่น บ่อะไรอย่าห้างเลยครับพี่น้องเอ้ย
ส้มตำก็เด็ด
รายการนะครับ พี่พี่ อืม หอยแบบ เผ็ดได้ใจดีครับเผ็ดสุดยอดเลย อืม เรื่องปลาเลย
เอาเลย
นี่ตัวมันมาป่านป่ะ แค่ตัวเดียว
นี่แหละ
ว่าจะได้ปลาคอตัวใหญ่มาย่างสู้พี่น้องกินได้ปะ ได้ปลาเค็งครับ
ดูเนื้อดิ
อ่ะไปเลยไปเลย นี่ ปุ่นไปเลย โอ้
อร่อย
แกงเห็ดปวกได้กินไหมครับอยู่ชลบุรีก็ได้กินนะครับนี่ครับ
ใส่ครับจัดจานเลย อืม
หอยหอยเบอร์หอยหอย จับหอยมัน
กรอบอ่ะ อืม
แม่บ้านมันก็ ตำ น้ำแกงไห่มาปรุงอยู่นี่ก็แซ่บด้วยกันพี่น้องเอ้ย หิวก็ หิวหิวก็บ่จักมันก็ได้แซ่บ ฝากติดตามนะครับ คันได้ ยอดไลค์จักร้อยหนึ่ง เดี๋ยวผมสิไปเฮ็ดให้เคเบิ่งอีกให้พาพี่น้องไปเบิ่งอีก ผมคิดว่า พี่น้องหลายคนเฮ็ดงานใส่แรงงานเนาะ คงสิอยากกินเหมือนผมผมแต่ส่วนมากนะคนอีสานนะผมว่า น่าจะอยากอยากกินแบบนี้แหละ
อย่าไปเที่ยวมากครับทะเลช่วงนี้
มาครับ มาเบิ่งปลาเบิ่งทงดีกว่าครับ ปลอดภัยครับ
เที่ยวอะไรเนี่ย ดูดิเที่ยวอะไรข้างหลังเราอะ
ทงหน้าครับสาน้ำครับ <laughs> ทงหน้า
ใหญ่ดิโอ้ย
เฮ้ย
อืม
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 รู้แล้ว
โคตรเด็ดเลยว่ะ
ประกาศหินกัน หินเหมือนประกาศนี่ นี่ เอาบอก หอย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  มักกันเป็นหอยครับ
หอยอะไรวะ
อืมมักกันหอยนะแซ่บเบิดหอยครับ อ่ะ
หิวจริงเนาะตั้งแต่
ต้องมา
เช้าครับนี่บ่ายโมงกว่าแล้ว
ต้องมาเศร้าแล้ว ข้าปักเบ็ดครับ เบิ้งครับดิขับปุ่นพร้อม อืม อืม
เอาเอาเอาอืม
เกรงใจกันครับ <laughs> ไม่ตัวเดียว เองมีตัวเดียว แบงครับเอาเจ้าออกก้างเด้อ <laughs> เอาเนี่ย
ได้ครับเดี๋ยว
มีตัวเดียวหน่อยๆพี่น้อง
ไม่จำเป็นต้อง มีอะไรเยอะนะครับเวลาหิวอะได้หมด กินได้หมดครับ หมายถึงของกินนะ นี่หมาป่ามาได้ไงวะ
ว้าเบิดพี่น้องบัน เบิดบอกหอยบันแซ่บคัก อืม อยากกินน้ำบ่ อืมแซ่บแซ่บ
อร่อย เจ้าที่มาไล่เจ้าที่มาไล่ เจ้าที่มาไล่
โอ้ยเบิดได้บอกขาเลย อืมมาเฮากันให้ยังเนาะ กินคอกินคอเดี๋ยวไปซื้อ
กินเลย เห็ดโคนหวานว่ะ
เห็ดปวกพี่
เห็ดโคน
บ้านผมเรียกเห็ดปวก
บ้านพี่ได้เห็ดโคนนะ
รอ
อ้าวช่วยบอกหน่อยครับเห็ดปวกหรือเห็ดโคน ดู
ดอกมันจุ่มเลยครับ งามเลย
เอาแล้วนะหมดละ
เบิดนะครับ เกี้ยงกับสอนเลยตำฮวง <laughs> เหลือแต่น้ำปลากระเบิด
เห็ดก็หมด
แกงเห็ดปวกกระเบิด ยังแต่พูดหน่อยนึง เดี๋ยวผมจะสวกกินนี่หรอก ผมจะถ่ายก่อนพี่คลิปก่อน
เดี๋ยว งวดหน้า ทำอะไร ให้ให้ดู ก็โปรดติดตามด้วยนะครับเนาะ
อยู่ก่อนอยู่ก่อนอยู่ก่อน
กูรู้มาอย่าเตะไปเตะมา
ครับคลิปนี้ก็ ไว้มีก่อนคัน มากหรือ ชื่นชอบเดี๋ยวผมสีมาเฮ็ด ให้เบิ่งต่อไปนะครับ เอาครับ เบิดสุย่างนะครับนี่ ตำบักหุ่งกับเบิดแล้ว ปลาเบิด แกงเห็ดปวกกับเบิด ยังแต่ขับปุ่นหน่อยนึงเดี๋ยวผมจะสู้ลงไป นี่ครับบักหอยยังแต่ เปียกมัน มาครับผมก็ฝากกันได้มือนี่ผ้ามาหากินเขาปลาวันหยุดสัปดาห์ครับ ก็มันแต่งตัวมาเขาปลากันแล้วครับเพราะว่าผมก็มาใส่เบ็ดน้ำอยู่ แล้วก็ ฝาก ช่องไม่เลยครับฝากติดตามน้ำเนี่ย ช่องโอทวนพาหากินนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มื้อนี้ก็มีหยังไว้บ่ครับมื้อนี้
วันนี้ก็คงไม่มีอะไรครับคงจะแค่นี้แหละครับ
ครับคือฝากกันนะฝากไอ้ติดตามด้วยนะครับเด้อ
ครับผม อันนี้ช่องใหม่ของเราสองคนครับ
มื้อนี้ก็ขอซ้ำนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม